สวัสดีค่ะทุกคน เวลาคุณเลือกฝรั่งเนี่ยนะ หรือเลือกผู้ชายที่จะมาเป็นแฟนคุณเนี่ยนะ แล้วก็ลงเอยด้วยสามี บางคนอาจจะไม่ได้คิดถึงขั้นว่าจะเป็นสามีไม่ต้องแต่งงานกันก็ได้ ก็เป็นแฟนกันไปเรื่อยๆ บางคนต้องจบลงด้วยสามี เหมือนป้าโอ๊ตเงี้ย ด้วยเหตุผลที่ต้องทำวีซ่าเพื่อจะมาอยู่ด้วยกันที่อเมริกาไง เมื่อคุณเลือกฝรั่งสักคนหนึ่ง หรือผู้ชายต่างชาติสักคนหนึ่งเนี่ย คุณมีอะไรเป็นข้อกำหนดไหม ก็คือสเปคนั่นเองนะคะโอ๊ตมีไอเดียสเปคว่าจะเลือกใครยังไงแบบไหน ใครที่ไม่มีนะ แนะนำให้ให้คิดแล้วก็บอกตัวเองมีไหม หรือไม่เป็นไร ไม่ต้องมีเหมือนเดิมก็ได้ แล้วแต่นะคะ ตัวโบ๊ทเองเนี่ยนะ กับเพื่อนโบ๊ทเนี่ย เราเลือกนะคะ เลือกคนที่ไม่ได้แตกต่างจากเรามากนักนะคะ ใครที่มีความชอบให้ต่างกันสุดๆเลยในเรื่องของฐานะการเงิน แล้วเขารับตัวเองได้ก็ดีไปนะคะ ตัวโบ๊ทเองกับเพื่อนเนี่ย สิ่งแรกนะคะ เราเลือกจากหน้าตาก่อน พอเลือกหน้าตาได้แล้ว เราก็จะดูที่การศึกษาอาชีพ รายได้ แล้วเราก็พูดคุย พูดคุยกันสักระยะหนึ่งนะคะ เราถึงจะตัดสินใจจะไปเจอตัวจริงๆนะคะ ไม่ใช่ว่าคุยกันแป๊บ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 ยังไม่ได้รู้จักเบื้องลึกสักเท่าไหร่นะคะ ก็ไปนัดเจอกันเลยพวกกับเพื่อนไม่นะพวกกับเพื่อนเนี่ยคุยทำความรู้จักเบื้องลึกสักพักหนึ่งก่อน ให้ตัวเองอ่ะบอกว่าโอเคแล้วผู้ชายคนนี้แค่โอเคนะ ยังไม่ได้บอกว่าผ่านนะ ไม่ใช่ผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แค่โอเค ไปเจอ เพราะว่าข้อมูลเบื้องลึกเบื้องต้นเนี่ย เราโอเคแล้วไง ก็อยากจะไปเจอตัวจริงแล้วว่าตัวจริงเป็นยังไง จะได้เห็นไงว่าบุคลิกลักษณะการพูดท่าทางเป็นยังไง คนที่อยู่คนละประเทศก็ใช้เวลาไงคุณ เมื่อคุณเลือกผู้ชายคนหนึ่ง แล้วผู้ชายคนนั้นเนี่ยบอกคุณว่าจะไปหาในช่วงระยะเวลาอันสั้น คุณอย่าดีใจไปค่ะ ผู้ชายเนี่ยบางคนก็มีแผน ที่จะไปประเทศไทยอยู่แล้วโบ๊ทเคยเจอนะ แต่เขาไม่ได้ไปเดทกับโบ๊ทหรอก เขาไปเดทกับคนอื่น รู้จักกันเป็นเพื่อน ก็ไม่เคยเจอตัวกันจริงๆนะ แต่คุยกันเป็นเพื่อน พอเขามาประเทศไทยอ่ะโบ๊ทก็เป็นเพื่อนเขาก็ไปเจอกันในฐานะเพื่อนเป็นครั้งแรกเหมือนกัน ในขณะที่เขาอ่ะมาเดทผู้หญิงหลายคนนะ เขาก็บอกโบ๊ทว่า I มีนัดคนนี้และอีกวัน I มีนัดอีกคนนึง เพราะ I ก็ต้องเลือกเหมือนกันว่าผู้หญิงคนไหน ใช่สำหรับ I ไง เห็นไหมว่าผู้ชายเขามีแผนจะมาอยู่แล้ว เขาไม่ใช่มาเพราะคุณ แต่มีนะคะ เพราะตัวโบ๊ทเองเนี่ย โบ๊ทเจอทั้งผู้ชายที่เขามีแผนจะไปประเทศไทยอยู่แล้ว อย่างแฟนคนเก่าโบ๊ทอะเขาเป็นนักบิน เขามีแผนที่จะไปฝึกบินของเขา เมื่อก่อนเขายังไม่ได้เป็นนักบิน นักบิน commercial โบ๊ทกำลังนึกออกนักบินพาณิชย์อะภาษาไทย นักบินพาณิชย์ เมื่อก่อนเขายังฝึกหัดเก็บชั่วโมงอยู่ เขามีแผนที่จะไปประเทศไทยอยู่แล้ว แล้วก็จังหวะเขารู้จักโบ๊ทไง ก็ถือโอกาสนัดเจอด้วยฝึกบินด้วย มิสเตอร์ไม่มีแผนไม่รู้จักประเทศไทย มิสเตอร์รู้จักป้าโอ๊ต การที่เขาไปประเทศไทย คือเขาไปเจอป้าโอ๊ตเท่านั้น โบ๊ทเคยถามเขาว่าถ้า I หลอก you you ไปไทยแล้ว you ไม่เจอ I you จะทำยังไง เขาบอกเขาก็เที่ยว พอเที่ยวไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็กลับ แต่เขาก็เสียใจแหละ แต่ว่าไม่ใช่คนแบบนั้นไงโบ๊ทไม่ใช่คนหลอกนะคะ ผู้หญิงที่หลอกอ่ะ มีไหมเยอะแยะ โบ๊ทรู้จักผู้หญิงคนหนึ่ง โบ๊ทคุยกับเขาไงว่าโบ๊ทอ่ะไม่เคยหลอกเอาเงินฝรั่ง ฝรั่ง offer เงินฝรั่งเสนอเงินให้เรื่อยอ่ะ โบ๊ทอ่ะไม่ไว้ใจใครโบ๊ทไม่ได้เห็นกับเงินด้วยโบ๊ทก็เลยไม่ได้เงินไงชวดเงิน เพราะใครเสนอเงินมาปฏิเสธหมดเลย แต่ผู้หญิงคนที่รู้จักเนี่ยเขาบอกว่าฉันน่ะได้เงินมาหลายแสนเลย เพราะว่าใครเสนอให้ฉันฉันเอาหมดเลย แล้วฉันก็ไม่ได้ติดต่อต่อ <laughs> เพราะว่าฉันรู้ว่าผู้ชายพวกนั้นน่ะต้องการอะไร ฉันก็แค่อยากได้เงิน เขาส่งมาให้จริง ฉันก็เอาไง นี่คือข้อมูลที่โบ๊ทรู้มานะคะ ผู้ชายเขาก็เลือก เราเองก็ต้องเลือกนะคุณ พอเราเลือกแล้วเนี่ยนะ ผู้ชายไปหาเรา ก็ไม่ใช่ว่าเจอกันครั้งแรกแล้วจะใช่เลย ทุกคนนะ คนที่เจอครั้งแรกแล้วใช่เลยก็มี คนที่เจอครั้งแรกแล้วก็จบเลยเยอะแยะค่ะ ตัวเราเองอย่าคาดหวังนะคะว่าเจอกันแล้วเขาเดินทางไกลมาหาฉัน เขาคงชอบฉันมากไม่ใช่ค่ะ ก็เป็นการไปเจอกันเป็นโอกาสที่ได้เจอนะคะ คนที่มีนัดหลายๆคนเจอหลายๆคนอย่างที่วดเล่าไปอ่ะ มีเยอะแยะค่ะ คุณต้องเลือกคนที่ ดูดี สมน้ำสมเนื้อในความคิดของคุณโบ๊ทคิดไงเพื่อนโบ๊ทก็คิดนะ อย่างน้อยก็ต้องมีการศึกษาเท่าๆกันนี่โบ๊ทคิด การเงินไม่ต้องรวยมากแต่ก็ไม่เอาจนนะโบ๊ทคุยกับเขาว่า ถ้าโบ๊ทไปอยู่กับเขาที่ต่างประเทศเนี่ยต้องทำงานไหมมิสเตอร์บอก you ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้แล้วแต่ you ฐานะการเงิน I โอเคอันนี้คือมิสเตอร์บอกนะ บางคนที่คุยด้วยเขาก็บอกว่า ก็ต้องทำต้องช่วยช่วยกัน ผมก็จะถามอ่ะแล้วจะทำอะไรได้มั่งเขาก็ พูดมาเป็นไอเดียพอโบ๊ทฟังอาชีพที่เขาพูดมาโบ๊ทก็จะประเมินตัวเองว่าเออฉันจะไหวไหมวะ บางคน ก็ไม่มายบางคนก็บอก you มาแล้ว you ก็มาช่วย I ทำทำงาน เพราะ I อ่ะต้องส่งบ้านนั่นนี่อย่างเงี้ยโบ๊ทก็ต้องประเมินตัวเองว่า ฉันไปแล้วฉันจะไหวไหมวะ อย่างเงี้ยนะคะคุณก็ต้องประเมินตัวเองด้วยใครที่อยู่ไทย มีชีวิตที่ไม่ได้ดีนักเนี่ย คุณก็คง ไปอยู่ที่ไหนก็ได้อะ แต่เมื่อคุณ มีความ คาดหวังไว้นะว่า มีสามีต่างชาติสักคนหนึ่งแล้วชีวิตฉันจะดีเนี่ยคุณก็ต้องเลือกให้ได้คนที่มีกำลังอ่ะ มี ปนนึกภาษาไทยไม่ออก <laughs> ability ability คือความสามารถมีคุณสมบัติอ่ะ มี สิ่งที่เขาจะทำให้คุณอ่ะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างที่คิดไม่ใช่ว่าคุณลำบากแล้วคุณก็เลือกมาสักคนหนึ่งโดยที่คุณไม่ได้คิดอะไรมากนัก แล้วพอไปเจอ ผู้ชายที่เขาใช้ชีวิต ก็เหมือนกับที่คุณเป็นนั่นแหละเพียงแต่ว่าอยู่ต่างประเทศ คุณก็ อาจจะคิดว่าเออมันก็ดีกว่าอยู่บ้านแหละ หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะเพราะก็ไปฟังไปดูช่องอื่นเขามามีแบบนี้นะ ก็แล้วแต่นะคะ ยังไงซะคุณโบ๊ทแนะนำคุณเลือกเถอะนะเลือกเลือกให้สมน้ำสมเนื้อหรือเลือกให้ได้ดีเท่าที่ คุณคิดว่าเขาจะทำให้คุณมีชีวิตดีขึ้นจริงๆนะ ส่วนจะได้จริงหรือไม่จริงก็ต้องอยู่ที่ตัวบุคคลที่จะวิเคราะห์ประเมินพิจารณาเอาเองนะ รักไหม ก็ต้องรักด้วยถ้าไม่รักก็คงไม่อยากที่จะใช้ชีวิตอยู่กันนานๆนะคะขอให้ทุกคนโชคดีบาย สวัสดีค่ะ